จากบทบาทของนักจัดรายการวิทยุที่ทำให้ใครหลายคนรู้จักเขาในนามของดีเจหนุ่มสรัญยู วันนี้เขาทิ้งไมค์ มาจับรูปหนังตะลุง จุดประสงค์เพื่อสืบสานศิลปะแขนงนี้ให้ยืนหยัดอยู่คู่คนใต้ต่อไป ด้วยลีลาร้องลีลาเชิดลีลาพากย์จนทำให้ได้รับรางวัลต่างๆอาทิ รางวัลหนังตะลุงดีเด่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันชิงแชมป์หนังตะลุงเยาวชนภาคใต้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลแชมป์หนังตะลุงวันมรดกไทยจังหวัดพัทลุงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นสิ่งการันตีได้ว่านี่คืออีกหนึ่งความสามารถที่เขามี เพื่อพร้อมที่จะเปิดฉากนำเสนอศิลปะการแสดงหนังตะลุงให้เป็นที่รู้จัก ในนามหนังเชิดพงศ์ดำรงศิลป์